ฉันไม่เคยคิดเลยว่าการส่งอาหารแบบง่ายๆเพียงครั้งเดียว จะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาลวันนั้น เริ่มต้นเหมือนวันอื่นๆ ฉันสวมหมวกกันน็อกสะพายกระเป๋า เก็บความเย็นไว้บนบ่าและซิ่งรถสกูตเตอร์ฝ่าเมืองที่พลุกพล่านไปด้วยอากาศกลิ่นควันไอเสียอบอวลไปพร้อมกับกลิ่นหอมจางๆของร้านเบเกอรี่ที่กำลังจะเปิดให้บริการในตอนเช้าโทรศัพท์ของฉันสั่นด้วยออเดอร์ที่สั่งไว้และเมื่อเห็นปลายทางท้องของฉันก็ปั่นป่วนไปหมดมันคือสำนักงาน
What is that?
ใหญ่
What is that?
ของบริษัทเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศโลโก้ของพวกเขาเปล่งประกายราวกับ พับมงกุฎเหนือตึกระฟ้าที่สูงที่สุดในย่านใจกลางเมืองขณะจอดรถอยู่ข้างนอกฉันเงยหน้าขึ้นมองผนังกระจกเงาที่ดูเหมือนจะขูดเมฆผู้คนในชุดสูทสะอาดสะอ้านเดินเข้าออกแต่ละคนถือแล็ปท็อปเก๋ไก๋และกระเป๋าเอกสารดีไซเนอร์พวกเขาดูราวกับเป็นส่วนหนึ่งของโลกอีกใบสะอาดสะอ้านไร้ที่ติและเหนือชั้นฉันเก็บผมยุ่งๆไว้ใต้หมวกกันน็อกและกระซิบกับตัวเองว่าแค่ส่งของอีกชิ้นเข้าๆออกๆแต่พอฉันก้าวเข้าไปบรรยากาศก็เปลี่ยนไปบทสนทนาเงียบลงสายตาเหลือบมองมาที่ฉันฉันรู้สึกได้ถึงการตัดสินที่แผ่ซ่านไปทั่วล็อบบี้ที่ปูพื้นด้วยหิน อ่อนชายคนหนึ่งในชุดสูทสีกรมท่าตัดเย็บเรียบร้อยยิ้มเยาะขณะเดินผ่านไปพลางพึมพำว่าดูนั่นสิ บริษัทนี้ไม่มีทางเข้าแยกสำหรับคนส่งของเหรอมันทำลายภาพลักษณ์เลยเพื่อนของเขาหัวเราะคิกคักพลางส่ายหัวอย่างสมเพชรอากาศร้อนอบอ้าวแผ่ซ่านไปทั่วแก้มฝ่ามือเริ่มมีเหงื่อซึมออกมาจากถุงกระดาษที่อัดแน่นไปด้วยบะหมี่รสเผ็ดฉันอยากจะหายเข้าไปในผนังแต่ก็ไม่มีทางหนีแม้แต่พนักงานต้อนรับที่นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์สีขาวมันวาวก็ยังมองฉันด้วยสายตาที่เหมือนจะตัดกระจกได้ เธอสะบัดเล็บที่ตกแต่งอย่างดีไปโดนโต๊ะแล้วถอนหายใจเดน อิเวอรี่เหรอคราวหน้ารอข้างนอกนะเธอบังวิวอยู่นะคำพูดของเธอแสบเหมือนกรดฉันกลืนน้ำลายลงคอพยายามฝืนเดินต่อไปรองเท้ากระทบกับกระเบื้องขัดเงาเสียงฝีเท้าแต่ละก้าวดังก้องดังกว่าที่ควรยิ่งตอกย้ำความอับอายของฉันแล้วฉันก็ได้ยินชายสองคนกำลังสนทนากันอย่างเร่งรีบเสียงของพวกเขาแหลมคมด้วยความตื่นตระหนกระบบล่มอีกแล้วเซิร์ฟเวอร์ล่มแล้วการประชุมจะเริ่มในอีกไม่ถึง10 นาทีเสียงหนึ่งดังขึ้นที่ปรึกษาที่เราเรียกหมาย อังติดอยู่ในรถติดอีกคนคร่ำครวญถ้าเราฟื้นฟูไม่ได้ข้อตกลงระหว่างประเทศทั้งหมดจะพังทลายคุณเข้าใจความสูญเสียครั้งนี้ไหมฉันชะงักไปกลางคันบะหมี่สั่นระริกอยู่ในมือคำพูดของพวกเขาแทงทะลุความอับอายของฉันปลุกบางอย่างที่ฝังลึกอยู่ในใจฉันขึ้นมาเซิร์ฟเวอร์ล่มระบบล่มนี่ไม่ใช่ปัญหาแปลกปลอมแต่มันเป็นปริศนาที่ฉันเคยไขได้นับครั้งไม่ถ้วน แต่สำหรับพวกเขาฉันล่องหนเป็นเพียงเด็กส่งของไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นหัวใจฉันเต้นแรงขึ้นพายุโหมกระหน่ำในอกความโกรธที่พวกเขาเยาะเย้ยฉันผสมกับความรู้ นี่แผดเผาว่าฉันสามารถแก้ไขสิ่งที่พวกผู้เชี่ยวชาญของพวกเขาทำไม่ได้2 นาทีหรืออาจจะน้อยกว่านั้นฉันก็สามารถฟื้นฟูระบบอันล้ำค่าของพวกเขาได้ฉันยืนนิ่งอยู่กับที่สับสนระหว่างความเงียบกับความกล้าหาญฉันควรก้าวออกมาเปิดเผยสิ่งที่รู้และเสี่ยงที่จะถูกหัวเราะเยาะอีกครั้งดีไหมหรือฉันควรก้มหน้าส่งบะหมี่ให้แล้วเดินจากไปโดยที่ความดูถูกเหยียดหยามยังคงเกาะติดอยู่บนผิวหนังของฉันกระเป๋าในมือฉันหนักขึ้นเรื่อยๆราวกับเป็นสัญลักษณ์แทนน้ำหนักที่ฉันแบกไว้ตัวตนสองแบบปะทะกันในช่วงเวลาอันเปราะบาง โลกเห็นเด็กสอ หน้างอของคนหนึ่งแต่ภายใต้หมวกกันน็อกและเสื้อฮู้ดตัวใหญ่ซ่อนอยู่นั้นมีคนคน หนึ่งที่มีความสามารถมากกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้ และในขณะที่ฉันมองดูความตื่นตระหนกที่แพร่กระจายไปทั่วใบหน้าที่สวมชุดสูทของพวกเขาฉันก็ตระหนักว่าโชคชะตาได้ส่งฉันมาที่นี่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ชื่อของฉันคืออามิรา และฉันอายุ 24 ปีแล้วผู้คนเห็นกระเป๋าส่งของ และรถสกูตเตอร์ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เห็นคือเรื่องราวเบื้องหลังฉันไม่ได้เกิดมาในสังคมที่มีสิทธิพิเศษ หรือความหรูหราฉันเติบโตในย่านที่เรียบง่ายอากาศอบอ้าวมีกลิ่นน้ำมันเค เรื่องจากโรงรถของพ่อและกลิ่นชอล์กจากห้องเรียนของแม่พ่อแม่ของฉันไม่ได้มีมากมายนักแต่สิ่งที่พวกท่านมอบให้ฉันนั้นประเมินค่าไม่ได้นั่นคือความเชื่อที่ว่าการศึกษาสามารถเปิดประตูที่เงินทองทำไม่ได้ ตอนเด็กๆผมอยากรู้อยากเห็นจนแทบคลั่งจำได้ว่านั่งไขว่ห้างอยู่บนพื้นถอดวิทยุเก่าที่พ่อทิ้งไปสายไฟพันกันยุ่งเหยิงราวกับเส้นด้ายที่ดื้อรั้นแต่ดวงตากลับเป็นประกายด้วยความหลงใหลพอประกอบมันกลับเข้าที่เสียงสัญญาณรบกวนก็กลับมาดังอีกครั้งพ่อก็หัวเราะอย่างไม่อยากจะเชื่อเด็กผู้หญิงคนนี้เขาพูดอย่างภาคภูมิใจเธอมีสายฟ้าอยู่ในมือพออายุ 15 ปีผมก็เริ่มเขียนโปรแกรมง่ายๆแอบเข้าไปในห้องคอมพิวเตอร์ฝุ่นตลบของโรงเรียนได้ตั้งนานแล้วถึงแม้ว่าภารโรงจะกลับไปแล้วก็ตามพออายุ 19 ปีผมก็ได้ รับทุนการศึกษาไปเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยชั้นนำเป็นครั้งแรกที่ผมคิดว่าตัวเองได้ก้าวเข้าสู่โลกที่ผมเป็นส่วนหนึ่งแต่ชีวิตไม่ได้ยุติธรรมเสมอไปอย่างที่พ่อแม่ทำให้เราเชื่อตอนเรียนมหาวิทยาลัยฉันไม่ใช่แค่นักศึกษาธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่ฉันเป็นหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดอาจารย์ต่างชมเชยโค้ดของฉันว่าสะอาดมีประสิทธิภาพและสวยงามฉันทำงานแก้บั๊กระบบทั้งคืนไม่ใช่เพราะต้องทำแต่เพราะการแก้ปัญหาทำให้ฉันตื่นเต้นอย่างอธิบายไม่ถูกฉันคิดว่าอนาคตของฉันมั่นคงมีงานที่มั่นคงได้รับการยอมรับและบาง ที่อาจจะได้เป็นผู้นำโครงการของตัวเองสักวันหนึ่งงานแรกของผมอยู่ที่บริษัทเทคโนโลยีขนาดกลาง ผมเดินเข้าไปในออฟฟิศนั้นด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยดวงดาวพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองและผมก็พิสูจน์ตัวเองได้ผมแก้ไขบั๊กที่คอยหลอกหลอนทีมมาหลายเดือนผมปรับแต่งระบบที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องผมอยู่ดึกงดอาหารและทุ่มเททุกอย่างแต่เมื่อถึงเวลาเลื่อนตำแหน่งการยอมรับ ก็ต้องเป็นคนอื่นเสมอคนที่เสียงดังกว่าในการประชุมคนที่เล่นกอล์ฟกับเจ้านายฉันจำได้แม่นเลยวันหนึ่งผู้จัดการของฉันรับเครดิตจากการกู้คืนระบบที่ฉันทำสำเร็จเอง เมื่อคืนนี้เขานำเสนองานของฉันว่าเป็นงานของเขาต่อหน้าผู้บริหารพวกเขาปรบมือให้เขาตบหลังเขาแล้วฉันได้รับคำชมว่าทำงานเป็นทีมได้เยี่ยมมากหัวใจฉันแตกสลายในวันนั้นไม่ใช่เพราะอยากได้เสียงปรบมือแต่เพราะฉันตระหนักว่าพรสวรรค์นั้นไม่เพียงพอ connection สำคัญกว่าภาพลักษณ์สำคัญกว่าและไม่ว่าฉันจะทำงานหนักแค่ไหนฉันก็ยังคงถูกมองข้ามอยู่เสมอราวกับว่ายังไม่พอชีวิตกลับพลิกผันอย่างโหดร้ายยิ่งกว่าแม่ของฉันล้มปอปลาไม้เอกวยอหนักค่ารักษาพยาบาลพุ่งสูงขึ้นราวกับหิมะถล่มคุกคามจะทับถมพวกเราโรงรถของพ่อไม่มีเงินพอจ่าย และเงินเดือนของฉันก็ถูกกลืนหายไปหมดฉันลองทำงานอิสระโดยคิดว่าทักษะของฉันจะช่วยเราได้แต่กลับมีโปรเจกต์หายากและไม่แน่นอนเงินไม่พอจ่ายนั่นคือตอนที่ฉันตัดสินใจเลือกสิ่งที่ทุกคนตกใจนั่นคือการสมัครเป็นพนักงานส่งอาหารตอนแรกฉันบอกตัวเองว่าแค่ชั่วคราวจนกว่าเราจะหายใจได้อีกครั้งแต่หลายสัปดาห์ก็กลายเป็นหลายเดือนและภาพสกูตเตอร์ของฉันก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการเอาชีวิตรอดผู้คนหัวเราะกันใหญ่ จากบัณฑิตวิทยาการคอมพิวเตอร์สู่เด็กส่งของเหรอน่าเสียดายจริงๆ แต่พวกเขาไม่เห็นคืนที่ฉันร้องไห้เพราะบิลค้างจ่ายพวกเขาไม่ได้ยินเสียงไอแผ่วเบาของแม่ที่ก้องไปทั่วบ้านใช่แล้วตอนที่ฉันเดินเข้าไปในตึกสูงระฟ้าพร้อมบะหมี่ในมือฉันไม่ใช่แค่เด็กส่งของฉันเหมือนพายุที่ถูกบังคับให้เงียบงันและเมื่อฉันได้ยินผู้บริหารเหล่านั้นวิตกกังวลเกี่ยวกับระบบที่ล่มหัวใจฉันเต้นแรงฉันรู้จักปัญหานั้นดีราวกับหลังมือแต่คำถามที่ยังคงลุกโชนอยู่ในตัวฉันก็คือฉันจะกล้าเปิดเผยตัวเองหรือไม่หรือฉันจะยังคงซ่อนตัวอยู่หลังนอก หากากที่โลกบังคับให้ฉันทำต่อไปฉันยืนแข็งทื่ออยู่ในล็อบบี้หินอ่อนนั้นกลิ่นบะหมี่รสเผ็ดลอยฟุ้งออกมาจากถุงในมือหัวใจเต้นแรงราวกับกลองสงครามคำพูดของพวกเขาระบบล่มข้อตกลงระหว่างประเทศล่มสลายยังคงวงเวียนอยู่ในหัวฉันอยากจะก้าวไปข้างหน้าแต่เสียงแหลมคมก็ดังแทรกเข้ามาในความคิดเฮ้พนักงานส่งของ เล็บสีแดงของพนักงานต้อนรับเคาะเคาน์เตอร์อย่างใจร้อนอย่ายืนเฉยสิพนักงานกำลังทำงานอยู่ส่งออเดอร์แล้วออกไปผู้บริหารกลุ่มหนึ่งเหลือบมองมาที่ฉันแล้วหนึ่งในนั้นก็เยาะเย้ยฉันเธอยังอยู่ที่นี่เหรอเดนนี โยนี้พวกไรเดอร์พวกนี้มันอยู่เต็มไปหมดเบียดเสียดกันเต็มไปหมดทุกคำพูดเปรียบเสมือนมีดสั้นแต่ภายใต้ความเจ็บปวดร้าวนั้นมีบางสิ่งกำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ภายในตัวฉันฉันเหนื่อยหน่ายกับการถูกปฏิเสธถูกมองข้ามและถูกทำให้เงียบงันฉันวางถุงอาหารไว้บนเคาน์เตอร์และก่อนที่ความกล้าจะริบหรี่ลงฉันก็เอ่ยปากพูดออกไปขอโทษนะคะฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นกว่าปกติฉันอดไม่ได้ที่จะได้ยินระบบของคุณล่มชา อันซ่อมได้ ห้องเงียบลงจากนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นโหดร้ายเฉียบขาดและไร้มารยาทชายคนหนึ่งปรับเนคไทแล้วหัวเราะคุณเหรอซ่อมสิของเราระบบเหรอหามากเลยอีกคนกระซิบดังพอประมาณว่าบางทีเธออาจคิดว่าการเขียนโค้ดก็เหมือนกับการสั่งอาหารกลับบ้านพนักงานต้อนรับยิ้มกริ่มพลางกอดอกที่รักทำไมเธอไม่กินบะหมี่กับสกูตเตอร์ล่ะนี่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของเธอนะอู้ฉันแสบร้อนแต่ฉันไม่ยอมถอย2 นาทีฉันพูดอย่างหนักแน่นให้ฉันเข้าถึงระบบของคุณ2 นาทีแล้วฉันจะทำให้มันทำงานได้ก่อนที่ที่ปรึกษาของคุณจะจอดรถเสีย ยออีกเสียงหัวเราะของพวกเขาจางหายไปพร้อมกับแววตาที่กังวลผู้บริหารรุ่นน้องที่ตื่นตระหนกอยู่ก่อนหน้านี้โน้มตัวเข้าไปใกล้เพื่อนร่วมงานมากขึ้นถ้าเธอทำอะไรได้จริงๆล่ะเราไม่มีเวลาชายชราส่ายหัวเราไม่ยอมให้พนักงานส่งของแต่ต้องพนักงานเสิร์ฟของเราหรอกบ้าไปแล้วแต่ความสิ้นหวังกำลังกัดกินพวกเขาอยู่ฉันเห็นมันได้จากแววตาของพวกเขาเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากและโทรศัพท์ก็ดังไม่หยุดด้วยสายเรียกที่พวกเขาไม่อยากรับก็ได้ชายหนุ่มพูดเสียงสั่นเครือในที่สุดเราไม่มีทางเลือกถ้านายทำพลาดขึ้นมา มันก็คงไง ไม่แย่ไปกว่าที่เรากำลังเผชิญอยู่หรอกเขาผายมือไปทางยามพาเธอไปที่ห้องควบคุมพนักงานต้อนรับอ้าปากค้างคุณพูดจริงจังไม่ได้หรอกแต่มันสายเกินไปแล้วยามส่งสัญญาณให้ฉันตามไปขาฉันหนักอึ้งคอแห้งผากแต่ลึกๆแล้วภายในใจกลับมีไฟลุกโชนเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันรู้สึกเหมือนไม่ได้แค่เอาตัวรอดฉันกำลังจะพิสูจน์ตัวเองขณะที่ฉันเดินตามยามผ่านทางเดินกระจกที่เรียงรายไปด้วยรางวัลและแผ่นป้ายความทรงจำก็ผุดขึ้นมาอีกครั้งทั้งค่ำคืนอันยาวนานในห้องคอมพิวเตอร์การแก้ปัญหาที่ไม่มีใครกล้าแตะต้องความสุขที่ได้ปลุก ระบบที่ตายไปแล้วให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งนั่นแหละคือตัวตนของฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกเยาะเย้ยในล็อบบี้ไม่ใช่คนขี่รถที่หลบรถติดเพื่อขอทิปเราเข้าไปในห้องควบคุมฉันแทบอ้าปากค้างหน้าจอเต็มผนังทุกด้านกระพริบเป็นข้อความแสดงข้อผิดพลาดสีแดงวิศวกรนั่งทรุดตัวลงบนเก้าอี้ใบหน้าซีดเผือดด้วยความพ่ายแพ้หนึ่งในนั้นพึมพำว่าเราลองทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรได้ผลเลยยามแนะนำตัวฉันยังไม่เต็มใจนักเธอบอกว่า ทอช่วยได้นะวิศวกระพริบตาใสฉันยังไม่อยากจะเชื่อเธอเหรอเธอเป็นเด็กส่งของนะหัวใจฉันเต้นเร็วขึ้นแต่ฉันก็ก้าวไปข้างหน้าอยู่ดีเอาคีย์บอร์ดมาให้ฉันฉันพูดเบาๆชั่วขณะหนึ่งไม่มีใครขยับเลยทันใดนั้นก็มีคนหนึ่งผลักเก้าอี้ของเขาไปด้านหลังอย่างไม่เต็มใจก็ได้มาดูปาฏิหาริย์นี้กันฉันนั่งลงนิ้วของฉันลอยอยู่เหนือแป้นพิมพ์ห้องดูเหมือนจะกลั้นหายใจนี่และคือช่วงเวลาที่จะเปิดเผยตัวตนของฉันในฐานะคนโง่หรือเตือนให้โลกรู้ว่าฉันเป็นใครวินาทีที่นิ้วแตะแป้นพิมพ์ฉันก็รู้สึกถึงความ โรงรีดที่คุ้นเคยโลกภายนอกพร่าเลือนสิ่งเดียวที่ฉันเห็นคือบรรทัดโค้ดที่กระพริบบนหน้าจอมันเหมือนกับการได้กลับไปอยู่ในผิวหนังเก่าที่ฉันถูกบังคับให้ลอกออกแต่ไม่มีวันลืมเส้นประสาทของฉันร้อนรุ่มแต่สัญชาตญาณกลับเข้าครอบงำผมสแกนบันทึกระบบภายในไม่กี่วินาทีข้อผิดพลาดไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่มแต่เกิดจากโมดูลที่เสียหายเพียงตัวเดียวซึ่งเป็นปัญหาเซิร์ฟเวอร์ overload แบบคลาสสิกสำหรับคนที่ไม่ได้ชำนาญมันดูร้ายแรงมากแต่สำหรับผมมันเป็นปริศนาที่รอการไขข้างหลังฉันฉันได้ยินเสียงวิศวกรย้อยเธอกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยนี่มันเรื่องเล่นๆนะฉันไม่สนใจเขานิ้วของฉันเลื่อนไปบนแป้นพิมพ์ปิดการใช้งานกระบวนการที่ไม่จำเป็นเปลี่ยนเส้นทางการรับส่งข้อมูลและล้างแคชที่เสียหายจังหวะของมันช่างน่าหลงไหลเหมือนดนตรีที่ฉันเท่านั้นที่ได้ยินคำสั่งหลั่งไหลออกมาจากฉันแม่นยำและเฉียบคมราวกับลูกธนูที่พุ่งเข้าใส่เป้าหมาย2 นาทีเท่านั้นที่ฉันสัญญาไว้ผู้บริหารยืนอยู่ข้างหลังฉันขยับตัวอย่างประมาผู้บริหารรุ่นน้องพึมพำว่าถ้าเรื่องนี้ล้มเหลวเราก็จบเฮชายชราย้อยมันจะล้มเหลวคอยดูแต่แล้วความเงียบก็มาเยือน หน้าจอกระพริบคำเตือนสีแดงกระพริบจากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียวทีละอันเหมือนสัญญาณไฟจราจรที่จางลงหลังพายุเซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่อกันอีกครั้งฮับกลางสว่างขึ้นระบบกลับมาออนไลน์อีกครั้งฉันหายใจออกแรงๆแทบไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลย2 นาที2 นาทีพอดี ห้องนั้นระเบิดเสียงดังวิศวกรอ้าปากค้างบางคนกระโดดจากเก้าอี้มันได้ผล เธอซ่อมมันได้จริงๆคนหนึ่งตะโกนอีกคนหนึ่งจ้องมองฉันราวกับมีปีกงอกออกมาคุณเป็ก ในใคร ผู้บริหารรุ่นน้องกำโทรศัพท์แน่นใบหน้าโล่งใจ ประชุมต่อได้แล้วบอกคณะกรรมการด้วยว่า เรากลับมาออนไลน์แล้ว เขาวิ่งออกจากห้องไปราวกับชายผู้เพิ่งหนีตาย ชายชราอ้าปากค้างแต่ไร้คำพูดใดๆหลุดออกมาเขามองฉันเหมือนกับที่เขามองผี ครึ่งหนึ่งหวาดกลัวครึ่งหนึ่งไม่ยอมรับสิ่งที่เพิ่งเห็น ฉันเอนหลังพิงเก้าอี้อกสั่นขวัญแขวนเหงื่อไหลท่วมขมับมือสั่นระริกไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะอะดรีนาลีนที่หลั่งออกมาหลังจากพิสูจน์ตัวเองมานานชั่วขณะหนึ่งฉันรู้สึกมีพลังอีกครั้งมองเห็นมีชีวิตขึ้นมา แต่แล้ว ความจริงก็ตีแผ่เข้ามาหาฉันสำหรับพวกเขาฉันไม่ใช่ผู้ช่วยชีวิตฉันยังคงเป็นเด็กส่งของที่เดินเข้ามาพร้อมกับถุงบะหมี่และคนแบบนั้นมักจะไม่ยอมรับเครดิตง่ายๆ วิศวกรที่เคยเยาะเย้ยฉันก่อนหน้านี้บ่นพึมพำอย่างขมขื่นว่า เธอแค่โชคดีเท่านั้น ฉันหันไปหาเขาเสียงของฉันสงบแต่หนักแน่น โชคไม่ได้เขียนโค้ดใหม่ ในที่สุดเขาก็ไม่ได้รับคำตอบ แต่พนักงานต้อนรับที่ตามมาดูรายการกลับพูดขึ้นน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามแล้ว ในหลักคุณแก้ไขข้อบกพร่องแล้ว มันไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของคุณหรอกคุณก็แค่ผู้โดยสารคะ หนึ่งคำพูดของเธอกระแทกใจฉันหนักกว่าที่ฉันคาดไว้ฉุดฉันให้จมดิ่งลงไปอีกครั้ง ห้องเงียบสงัดอีกครั้ง และฉันก็ตระหนักได้ว่านี่คงไม่ใช่ช่วงเวลาในเทพนิยายที่ทุกคนปรบมือและขอบคุณฉันหรอกไม่สินี่คือความจริง และความจริงก็มีวิธีอันโหดร้ายที่คอยเตือนฉันถึงสถานะของตัวเอง ถึงกระนั้นบางอย่างในตัวฉันก็ยังไม่ย่อลงฉันยืนตัวตรงขยับเสื้อฮู้ดตัวใหญ่ จะเรียกยังไงก็ได้ แต่เมื่อระบบทั้งหมดพังทลายลงไม่ใช่ที่ปรึกษา หรือวิศวกรของคุณที่ช่วยคุณไว้แต่เป็นผู้หญิงที่คุณหัวเราะเยาะในล็อบบี้ต่างหากความเงียบงันที่ตามมา นั้นดังจนหูอื้อดวงตากวาดมองออกไปไม่มีใครกล้าโต้แย้ง เพราะความจริงนั้นไม่อาจปฏิเสธได้ ทันใดนั้นโทรศัพท์ฉันก็สั่นมีออเดอร์รออยู่อีกของมาส่งอีกแล้วความแตกต่างนี้ทำให้ฉันปวดหนึบท้องฉันควรจะเดินจากไปอย่างเงียบๆกลับสู่โลกที่ฉันมองไม่เห็นดีไหม หรือฉันควรจะทำให้พวกเขาเห็นฉัน ไม่ใช่แค่ในฐานะเด็กส่งของแต่ในฐานะคนที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมฉันยืนอยู่ตรงนั้นอกของฉันขยับขึ้นลงขณะที่น้ำหนักของห้องกดทับฉันเหล่าวิ สูกระหลบสายตาริมฝีปากของพนักงานต้อนรับโค้งเป็นรอยยิ้มไร้กาจเช่นเดิมผู้บริหารรุ่นพี่กอดอกราวกับท้าให้ฉันเยาะเย้ยโทรศัพท์สั่นอีกครั้งในกระเป๋ามีอาหารมาส่งรออยู่เสียงสั่นนั้นเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจอันโหดร้ายถึงสองโลกที่ฉันติดอยู่ตรงกลางส่วนหนึ่งของฉันอยากจะคว้าหมวกกันน็อกแล้วจากไปและไม่หันหลังกลับแต่อีกส่วนหนึ่งที่ถูกปิดปากมานานเกินไปกลับปฏิเสธฉันจะไม่ยอมให้พวกเขาลบล้างสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไปครั้งนี้ไม่ใช่ฉันหันไปหาผู้บริหารเสียงเรียบนิ่งแต่แฝงไปด้วยความร้อนแรงคุณควรจะ รู้อะไรสักอย่างสิ่งที่เห็นไม่ใช่โชคแต่มันคือการศึกษาเสียสละและทำงานหนักมาหลายปีฉันเคยอยู่ในจุดเดียวกับคุณอยู่คนละฝั่งโต๊ะฉันเคยเป็นนักวิเคราะห์ระบบก่อนที่ชีวิตจะพรากฉันออกไปผู้บริหารรุ่นน้องขมวดคิ้วดวงตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นคุณเคยทำงานด้านเทคโนโลยีเหรอฉันพยักหน้าเก่งที่สุดในชั้นเรียนฉันแก้ปัญหาที่ที่ปรึกษาของคุณยังคิดไม่ตกเลยแต่การเลื่อนตำแหน่งไม่ได้มาจากคนอย่างฉันเครดิตก็ไม่ได้มาจากคนอย่างฉันและเมื่อแม่ฉันป่วยการเอาตัวรอดก็สำคัญกว่าการได้รับการยอมรับเสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วเหล่าวิศวกรบางคนดูอึดอัดบางคนก็สนใจ แต่ชายชรากลับเยาะเย้ยเสียงดัง เรื่องน่าประทับใจ แต่ในวงการนี้คงไม่มีใครจริงจังกับเด็กส่งของหรอกอย่าสับสนระหว่างการซ่อมที่โชคดีเพียงครั้งเดียวกับความน่าเชื่อถือที่แท้จริง คำพูดของเขากระแทกเข้าที่ราวกับหมัดแต่แทนที่จะทำให้ฉันล้มลงมันกลับจุดไฟเผาฉันภายในฉันก้าวเข้าไปใกล้จ้องมองเขา โดยไม่สะทกสะท้านความน่าเชื่อถือเหรอฉันทวนคำบอกผมหน่อยสิตอนที่เซิร์ฟเวอร์ของคุณล่มแล้ว มีคนโทรเข้ามาเป็นล้านใครช่วยคุณไว้ ที่ปรึกษาของคุณติดอยู่ในรถติดหรือ วิศวกรที่ได้รับค่าจ้างสูงลิ่วของคุณต้องหยุดชะงักด้วยความตื่นตระหนกหรือเป็นเพราะพนักงานส่งของที่คุณเยาะเย้ยที่แผนกต้อนรับกรามของเขาเกร็งขึ้นเป็นครั้งแรกที่เขาไม่มีคำตอบอันชาญฉลาด พนักงานต้อนรับกรอกตาอย่างหัวเสีย โอ้ได้โปรดอย่าทำตัวเป็นฮีโร่เลยคุณจะได้กลับไปใช้สกูตเตอร์ของคุณในขณะที่มืออาชีพตัวจริงคอยประคับประคองบริษัทนี้ให้อยู่รอดมันเจ็บแสบแต่แปลกที่คราวนี้ฉันไม่รู้สึกด้อยค่าเลยเพราะฉัน ตระหนักอะไรบางอย่างปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวฉัน แต่มันอยู่ที่ตัวพวกเขาเองความตาบอดของพวกเขาความเย่อหยิ่งของพวกเขาการที่พวกเขาปฏิเสธที่จะมองเห็นคุณค่าที่เกินกว่าคำนิยาม ผู้บริหารรุ่นน้องกระแอมไม่ว่าภาพลักษณ์จะเป็นยังไง คุณก็ทำสิ่งที่พวกเราไม่มีใครทำได้แถมยังทำเสร็จภายใน2 นาที ด้วยน้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความเกรงใจอย่างไม่เต็มใจ คุณชื่ออะไร คำถามนั้นทำให้ฉันตั้งตัวไม่ทันลำคอติดตันขณะตอบเบาๆว่าอามิรา เงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็พยักหน้าเบาๆเกือบจะขัดใจ อามิรา ขอบคุณนะมันไม่ใช่เสียงปรบมือไม่ใช่เสียงปรบมือยืนแต่มันคือการยอมรับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันไม่ได้รับมานานหลายปีแล้วอกฉันอบอุ่นดวงตาฉันพร่ามัวไปด้วยน้ำตาที่ไม่ยอมไหลออกมา ผู้บริหารรุ่นพี่ซึ่งดูหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดพึมพำว่า บทสนทนานี้จบแล้วพาเธอออกไปจากที่นี่ก่อนที่เธอจะเริ่มเชื่อว่าเธอควรอยู่ที่นี่เป็นของข้า คำนั้นบาดลึกยิ่งกว่าคำดูถูกใดๆ เพราะถึงแม้ทุกอย่างจะเลวร้ายแม้ข้าจะชนะแต่ส่วนหนึ่งของข้าก็ยังคงตั้งคำถามกับมันอยู่ ขณะที่ยามส่งสัญญาณให้ฉันออกไปฉันก็สอดหมวกกันน็อกไว้ใต้แขนแล้วเหลือบมองกลับไปที่หน้าจอที่เรืองแสง หน้าจอที่ฉันฟื้นขึ้นมา และในขณะนั้นเองฉันก็ให้คำมั่นสัญญาอย่างเงียบๆ ฉันจะไม่ยอมให้โลกนี้มาตัดสินคุณค่าของฉันอีกต่อไปพวกเขาคิดว่าฉันเป็นแค่เด็กสอนางของงั้นเหรอ ก็ได้ปล่อยให้พวกเขาหัวเราะไปเถอะเพราะสักวันหนึ่งพวกเขาจะได้เห็นฉันอีกครั้ง ไม่ใช่ตอนส่งอาหารแต่คือตอนส่งความสำเร็จที่พวกเขาไม่มีวันพรากไปได้ ฉันคิดว่าคงจบแค่นี้แหละที่ฉันจะเดินออกจากตึกสูงระฟ้ากลับมาขี่สกูตเตอร์แล้วหายตัวไปในการจราจรที่พร่ามัวไม่รู้จบแต่โชคชะตากลับมีแผนอื่น2 วันต่อมาโทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้นตอนที่ฉันกำลังส่งพิซซ่าอยู่เบอร์ที่กระพริบบนหน้าจอดูแปลกๆแต่เสียงที่รับสายกลับไม่คุ้นเลย ผมผู้อำนวยการบริหารของไททันเทคครับ ชายหนุ่มจากล็อบบี้กล่าวน้ำเสียงดูเป็นทางการอย่างประหลาดเราต้องการความช่วยเหลือจากคุณอีกครั้งครับ ชั่วขณะหนึ่งฉันแทบหายใจไม่ออกไททันเทคบริษัทเดียวกับที่เคยเยาะเย้ยดูถูกและไล่ฉันออกฉันเกือบจะหัวเราะใส่โทรศัพท์อยากให้พนักงานส่งของมาซ่อมเซิร์ฟเวอร์ให้อีกเหรอฉันถามด้วยน้ำเสียงประชดประชันสายเงียบไปครู่หนึ่งตามมาด้วยเสียงถอนหายใจอย่างลังเลจะเรียกยังไงก็ได้แต่ระบบของเรากำลังพังทลายลงภายใต้แรงกดดันใหม่ และเราไม่สามารถเสี่ยงให้ระบบรอ ม่อมอีกได้คณะกรรมการต้องการผลลัพธ์และพูดตรงๆก็คือพวกเขาไม่สนใจว่าใครจะเป็นผู้กำหนดผลลัพธ์ฉันไม่ได้มองข้ามความย้อนแย้งนั้นพวกเขาต้องการฉันตอนนี้เด็กสาวคนเดิมที่พวกเขาหัวเราะเยาะในล็อบบี้อันแสนสะอาดของพวกเขาฉันตกลงแต่ยังไม่ทันทีฉันปล่อยให้เขาเหงื่อออกนิดหน่อยเพราะครั้งหนึ่งฉันกุมอำนาจไว้ได้และเมื่อฉันเดินกลับเข้าไปในอาคารนั้นถือหมวกกันน็อกไว้ในมือสายตาทุกคนก็หันมามองอีกครั้งแต่คราวนี้เสียงหัวเราะหายไปแล้วพนักงานต้อนรับคนเดิมที่เคยเยาะเย้ยฉันกลับยิ้มปลอมๆออกมายินดีต่อ อนรับกลับคุณอามิรารสชาติของความเคารพนั้น แม้จะฝืนแต่ก็จริงใจนั้นหวานกว่าสิ่งใดที่ฉันเคยรู้จักพวกเขาพาฉันตรงไปที่ห้องประชุมชุดสูทเรียงรายอยู่บนโต๊ะยาวใบหน้าซีดเผื่อจากความเครียดผู้บริหารรุ่นพี่คนที่บอกว่าฉันไม่เข้าพวกดูเหมือนจะพร้อมจะระเบิดอารมณ์นี่มันไร้สาระสิ้นดีเขาตวาดเราไม่สามารถพึ่งพาใครคนนอก แต่ผู้กำกับหนุ่มกลับทำให้เขาเงียบไปเธอแก้ไขสิ่งที่คุณทำไม่ได้2 ครั้งแล้วเว้นแต่คุณจะมีวิธีแก้ไขที่ดีกว่านี้ก็นั่งลงซะความอับอายบนใบหน้าของเขาประเมินค่าไม่ได้เลยฉันไม่ได้เยาะเอ ย้อยหรอกนะยังไม่ใช่ตอนนี้ฉันแค่เปิดแล็ปท็อปแล้วเริ่มทำงานคราวนี้ปัญหาซับซ้อนกว่าเดิมเซิร์ฟเวอร์ของพวกเขาไม่ได้แค่ overload เท่านั้นแต่โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดยังล้าสมัยปะติดปะต่อด้วยทางลัดที่สุดท้ายก็ต้องล้มเหลวเปรียบเสมือนบ้านไพ่ที่รอเพียงลมพัดเบาๆให้พังทลายใครออกแบบสถาปัตยกรรมนี้ฉันถามพร้อมกับขมวดคิ้วเมื่อเห็นโค้ดที่พันกันยุ่งเหยิงวิศวกรต่างมองหน้ากันอย่างประหม่าก่อนที่คนหนึ่งจะยอมรับในที่สุดว่านั่นเป็นเขาเองเขาพยักหน้าไปทางผู้บริหารที่อาวุโสกว่าแน่นอนคนที่เยาะเย้ยฉันนี่แอ และคือสาเหตุที่ทำให้จักรวรรดิของพวกเขาพังทลายฉันยิ้มบางๆก็นั่นและอธิบายได้เสียงหายใจดังไปทั่วห้องใบหน้าของเขาแดงก่ำแกกล้าดียังไงฉันกล้าดียังไงฉันพูดตัดบทเขาด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาดคุณพนันอนาคตของบริษัทนี้ด้วยกรอบการทำงานที่ล้าสมัยและการแก้ไขที่ละหลวมแล้วพอบริษัทล่มสลายคุณก็เยาะเย้ยคนที่ช่วยบริษัทไว้2 ครั้งแล้วความเงียบที่ตามมานั้นดังจนหูอื้อสมาชิกคณะกรรมการต่างมองหน้ากันอย่างไม่สบายใจตอนนี้พวกเขารู้ความจริงแล้ว ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงผมไม่เพียงแต่ทำให้ระบบของพวกเขามีความมั่นคงเท่านั้นแต่ยังนำเสนอสถาปัตยกรรมที่กระชับขึ้นเพื่อป้องกันการล่มสลายในอนาคตอีกด้วยสมาชิกคณะกรรมการต่างโน้มตัวไปข้างหน้าด้วยความประทับใจพร้อมกับจดบันทึกและขณะที่ผมพูด ผมเห็นบางสิ่งในดวงตาของพวกเขาที่ผมไม่เคยเห็นมานานหลายปีนั่นคือความเคารพความเคารพอย่างแท้จริงพอฉันพูดจบเสียงกระซิบกระซาบของทุกคนในห้องก็ดังขึ้นผู้กำกับรุ่นน้องหันมาหาฉันอามิราคุณรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้ร่วมงานกับไททันเทคอย่างเป็นทางการฉันกราบ พริบตาลำคอติดตันนี่คือข้อเสนอที่ฉันเคยใฝ่ฝันการยอมรับที่ฉันร้องขอแต่เมื่อมองดูใบหน้าที่โกรธเกรี้ยวของผู้บริหารรุ่นพี่พนักงานต้อนรับที่ขยับตัวอย่างอึดอัดในมุมห้องและกำแพงอาคารที่เคยทำให้ฉันหายใจไม่ออกฉันก็ตระหนักบางอย่างได้ฉันไม่ต้องการการยืนยันจากพวกเขาอีกต่อไปห้องประชุมเงียบสงัดทุกสายตาจับจ้องมาที่ฉันหัวใจฉันเต้นแรงแต่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่มันไม่ใช่เพราะความกลัวแต่มันมาจากการควบคุมพวกเขากำลังรอคำตอบจากฉันข้อเสนอซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นความฝันของฉันตอนนี้กลับวางอยู่ตรงหน้าฉันราว กับรางวัลอันแวววาวแต่บางสิ่งในตัวฉันได้เปลี่ยนแปลงไปฉันมองไปรอบๆตัวผู้กำกับหนุ่มโน้มตัวไปข้างหน้าด้วยความหวังเหล่าวิศวกรหลบสายตาฉันด้วยความอับอายที่พวกเขาไล่ฉันออกไปก่อนหน้านี้ส่วนผู้บริหารรุ่นพี่ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธดูเหมือนเขากำลังกลืนยาพิษอามิราผู้กำกับพูดซ้ำอย่างระมัดระวังเราอยากให้คุณมาร่วมงานกับไททันเทคพรสวรรค์ของคุณปฏิเสธไม่ได้เลยมันควรจะรู้สึกเหมือนชัยชนะแต่กลับรู้สึกว่างเปล่าเพราะฉันจำทุกเสียงเยาะเย้ยเสียงหัวเราะและทุกครั้งที่ถูกบอกว่าฉันไม่เหมาะกับที่นี่ได้ และฉันก็รู้ตัวว่าไม่อยากนั่งร่วมโต๊ะกับพวกเขาฉันอยากสร้างโต๊ะของตัวเองขึ้นมา ฉันจึงยิ้มอย่างสุภาพและส่ายหัวขอบคุณครับแต่ไม่ละคำพูดลอยอยู่ในอากาศราวกับฟ้าร้องพนักงานต้อนรับอ้าปากค้างเหล่าวิศวกระซิบกันเองผู้บริหารรุ่นพี่แทบจะลุกพรวดจากเก้าอี้นายมันโง่เขาพูดอย่างหัวเสียรู้ตัวไหมว่ากำลังปฏิเสธอะไรอยู่คนอย่างนายไม่มีทางได้โอกาสแบบนี้ซ้ำสองหรอกฉันรับความโกรธของเขาไว้ได้อย่างใจเย็นคนอย่างฉัน นอเหรอฉันทวนคำเบาๆหมายถึงคนที่ไม่ใส่สูทไม่มี connection ไม่คิดว่าตัวเองน่าเคารพนั้นเหรอคุณพูดถูกฉันไม่ได้มีโอกาสแบบนี้ซ้ำสองหรอกนั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันสร้างโอกาสของตัวเองขึ้นมาผู้กำกับที่อายุน้อยกว่ากระพริบตาของคุณเองเหรอฉันพยักหน้าบริษัทที่ปรึกษาอิสระฉันจะทำงานกับบริษัทที่ให้ความสำคัญกับทักษะมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกฉันจะเลือกคนที่คู่ควรกับเวลาของฉันและจากสิ่งที่ฉันเห็นจากระบบที่พังทลายของคุณไททันเทคน่าจะต้องการฉันอีกครั้งตอนนี้คณะกรรมการพึมพำกันเสียงดังขึ้นบาง คนประทับใจบางคนก็รู้สึกไม่สบายใจผู้อำนวยการยิ้มให้ฉันเล็กน้อยเกือบจะเหมือนชื่นชมทว่าผู้บริหารรุ่นพี่กลับทุบกำปั้นลงบนโต๊ะเด็กเย่อหยิ่งถ้าไม่มีพวกเราเธอก็ไม่มีค่าอะไรเลยฉันสอดหมวกกันน็อกไว้ใต้แขนแล้วมองตาเขาตรงๆตลกดีนะคุณก็พูดแบบเดียวกันนี้2 นาทีก่อนที่ฉันจะไปช่วยเพื่อนคุณความเงียบที่ตามมาช่างหวานกว่าชัยชนะฉันเดินออกมาจากตึกนั้นที่สูงกว่าตอนที่เดินเข้ามาพนักงานต้อนรับไม่ได้ยิ้มยอกคราวนี้เธอหลบสายตาลงขณะที่ฉันเดินผ่านไปข้างนอกเมืองเต็มไปด้วยเสียงแตรรถและแสงไฟกระพริบแต่ฉันรู้ นึกเหมือนได้หายใจในที่สุดหลังจากจมอยู่ใต้น้ำมาหลายปีคืนนั้นฉันเปิดแล็ปท็อปของตัวเองไม่ใช่ในฐานะฟรีแลนซ์ผู้สิ้นหวังแต่ในฐานะผู้ก่อตั้งฉันจดทะเบียนบริษัทที่ปรึกษาแห่งใหม่ออกแบบเว็บไซต์เรียบง่ายและส่งข้อเสนอแรกออกไปข่าวแพร่กระจายเร็วกว่าที่คิดลูกค้าเข้ามาความเคารพตามมาและในไม่ช้าบริษัทเดิมๆที่เคยดูถูกฉันก็มารอคิวเพื่อขอความเชี่ยวชาญจากฉันแต่ประเด็นสำคัญจริงๆคือไททันเทคกลายเป็นหนึ่งในนั้นไม่ใช่เพราะความเย่อหยิ่งแต่เป็นเพราะความจำเป็นและเมื่อพวกเขาส่งอีเมลมาขอความช่วยเหลือฉันไม่ใหญ่ ดอกขี่สกูตเตอร์ไปส่งที่บ้านพวกเขาฉันส่งใบแจ้งหนี้ใบใหญ่ให้พวกเขาชีวิตมีเส้นทางวงเวียนวนเวียนแบบแปลกๆหญิงสาวที่พวกเขาเยาะเย้ยว่าเป็นพนักงานส่งของกลับกลายเป็นผู้หญิงที่พวกเขาขาดไม่ได้และบางทีนั่นอาจเป็นบทเรียนที่ฝังอยู่ในเรื่องราวของฉันอย่าประมาทใครเพียงเพราะสถานะปัจจุบันของพวกเขาคุณไม่มีทางรู้เลยว่าพวกเขาผ่านพายุอะไรมาบ้างพวกเขาซ่อนทักษะอะไรไว้บ้างหรือไฟอะไรกำลังลุกโชนอยู่ในอกของพวกเขาฉันชื่ออ มิราฉันเป็นเด็กส่งของที่กอบกู้อาณาจักรเทคโนโลยีได้ภายใน2 นาทีและตอนนี้ฉันก็ไม่ใช่คนล่องหนอีกต่อไปแล้ว หากเรื่องราวของฉันสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้แม้เพียงเล็กน้อย ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่อง และแบ่งปันให้กับคนที่ต้องการคำเตือนว่าคุณค่าของคุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยสิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่ถูกกำหนดโดยสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณทำได้